แต่ว่า เมื่อมีพวกนี้อยู่ ก็คงเกิดเรื่องสินะ ตามมันไป เจ้ยนี่มันเบียร์นี่นา ฉันกินได้ไหม เฮ้ย puzzle ปะเนี่ยเฮ้ย puzzle ปุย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  โอ้โหคนลึกลับ กับดักก้าวกับดัก ฮึบไปแล้วนะ อันแน่เวลาแล้วเนี่ย โอเคไปเงี้ยโอ้ย เฮ้ย แกเข้ามาได้ยังไงเนี่ย อ่ะไอ้ผู้บุกรุก หรือว่านั่นมัน เพื่อนเราโดนจับเหรออีเจ๊โดนจับเหรอน่ะทำไมเป็นภาพแบบนั้นน่ะ เหมือนจะเป็นคุกปะเครื่องพวกนี้ โอ้ใช่ด้วย เฮ้ย เอ้า เล่นถูก เฮ้ย เอาแหละประตูเปิดนะฮะ เฮ้ยพวกนี้ ฉันจะต้องตามไป หรือว่าเพื่อนเราโดนนี่ไง จากในกล้องอ่ะเหมือนเพื่อนเราจะโดนจับตรงนี้นี่ อ๋อแสดงว่าเอาตัวไปแล้วสินะ บริการแล้วต้องรีบไป ชวบ เอาแหละ รวมหัวอยู่ตรงนี้สินะ อย่าบอกว่าจะจับเอ้ยพวกแกนะ อุ้ยได้ไงเพื่อนเรา อยู่ข้างบน ต้องสู้กับใครอะ ยังไงสกายมอน <laughs> มากับฉันสิ มาเข้าลัทธินี้กัน เข้ากับบ้าแล้วมาดิ ใครจะไปเข้าแบบแก ฉันอยากเป็นอิสระ โอ้เหรอ <laughs> เดี๋ยวนะนาย นายไปมีตัวนี้ได้ยังไงอ่ะ อ้าวตุยเลยขอโทษ อุ้ย โกงอ่ะ เชอะ เอ๋ ยังไงต่อล่ะเนี่ย เฮ้ยหายไปไหนแล้ว นี่มันลานบอสป่ะเนี่ย แล้วเราก็กลับมาประตูนี้สินะ พวกแก๊งนั้นมันไปหมดแล้ว มันต้องไปต่อตรงนี้ ถนนเส้น18โอ้โหบรรยากาศแบบว่าอเมซอนชัดๆอ้าวเจอตัวอะไรวะ อุ้ย นี่มันตระกูล ป่าดิบชื้น เฮ้ย โหบ้านในฝัน <laughs> อยากมีบ้านแบบนี้ ฉันยังชอบ อ้าว เขาไม่ได้เหรอครับ โอเคเขาไม่ได้ อ๋อ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย อ๋อ อ๋อ ตระกูลมังกรเหรอแถวเนี้ย อ้าว ก็ถี่ไปอ๋อพระจันทร์ไอ้พระอาทิตย์มันอยู่ตรงนี้นี่เอง ตระกูลพวกมายาเหรอเนี่ย โอ้โห <laughs> โคตรซับซ้อนซ่อนเงื่อน จะถึงตอนไหนวะน้า เอ๊ะ เดินวนหรือวะเนี่ย เฮ้ย นั่นมัน ฮะ นี่มันเหตุการณ์อะไรกันเนี่ย หรือว่า พวกเราจะอยู่ที่นี่กันหมดเลย เฮ้ย สัญลักษณ์แบบนี้ อ๋อเรามา ร่วมพิธี อัญเชิญ ระเบิด เฮ้อ อะไรอะ หรือว่าเรากำลังจะเจอกับ อ๋อ อุ้ย นั่นมัน เกซาลากามอน เกลาซากามอนดิจิมอนประเภทพลังจิต ถ้าไม่ตายคือ โอมากาเสะ เอา นี่นายคือ คนที่จะมาสู้กับฉันเหรอไอ้เจ้าแว่นฉันเคยเจอนายแล้วนายตัวนายก็ตึงเหมือนกันนะ ตัวนายมีแต่ตัวหลัก ของเจนต่างๆใช่ไหม แล้วเท่าที่จำได้อะนะ ฉันคงต้องใช้ท่านี้แล้วก่อนละกันนะ มานี่เลยโอ้โหมึงมันไวกว่าวะเฮ้ย เฮ้ย ไปหนึ่งศพ ไม่เปลี่ยน อุ้ย ธาตุไฟนี่หว่า ไปนอน คุยกับรากมะม่วงเวรละ โหติดเป็ด ใช้ก่อน โอเคชนะ สีเขียวมันมักไม่ค่อยถูกกับสีแดงปะ สีส้มๆอะไรเงี้ยใช่ปะ ไม่ค่อยถูกปะ สุด <laughs> อย่างชอบ เอ้ยแล้วมันกระจกสะท้อนเงานี่นา ถ้าปล่อยไฟมันไม่ค่อยลดปะไฟกับไฟ อย่าบอกว่ามึงมีเมกา นั่นไง แม่งจังหวะแม่งเจอพอดี <laughs> โอ้โห เออ โอ้โหอย่าเพิ่งตายกูยังไม่ได้แปลงร่างเลย <laughs> โอ้โห <laughs> ฮะนั่นมันอะไรอะอะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะ มารู้จักไหมโฮป้า ฮูป้าฮูป้า เออนี่แหละเธอเราจะมาจับนี่เรามาจับกันเถอะ ติดตามตอนต่อไป อ๋อ มันจับได้ใช่ไหม แต่กูมีแล้วขอโทษที ไปเลยปิกาจู กูมีแล้วครับกูมีแล้ว <laughs> กูขี้เกียจเก็บเวลแล้วเข้าใจไหม หรืออยากจะเจอตัวเดียวกันล่ะครับ ตัวเดียวกันไหมล่ะเอาแม่งตายไปแล้วดีกว่า เอาไม่ได้ไม่ได้รีบๆจบดีกว่า โอเค รีบๆจบไปกูไม่จับครับขอโทษ <laughs> อ่ะ โอ้สุดยอดมากเลยอะ นายทำได้ยังไงอะสกายมอน <laughs> ยังไม่จบสินะ นั่นมัน มึงตกใจกันไปกันมาเนี่ยใครเนี่ยใครมาอีกวะเนี่ย อ๋อแต่เรายังช่วย เพื่อนเราไม่ได้นี่หว่ามันอยู่ในมิติอ่ะ อ๋อนี่กำลังคุยเรื่องเพื่อนมันอยู่ เฮ้ยนี่มันบ้านเราไม่ใช่หรอ วาร์ปมาบ้านทำไมอ่ะ โหไม่ได้กลับนานอ๋อมันคือพ่อแม่เรานี่หว่าลืมเมื่อกี้ ใช่ไหม พ่อแม่เราเป็นพวกโบราณคดีใช่ป่ะ อ่ะขอโทษครับผมจำไม่ได้ <laughs> ผมจำพ่อกับแม่ไม่ได้ครับ ไม่ได้เจอกันนานครับสวัสดีครับ มองไม่ออกเลยว่าเป็นทางไปต่อ โอ้โห ดักทำไมเนี่ย โอ้ เอาละครับนี่คือทางไปต่อยิม8นะครับยิมสุดท้ายที่ผมจะ สู้ฮะ จะอะไรวะ โอ้โหนี่คือยิมเหรอเนี่ย มีแต่อิฐ มีตัว ไอเสื้อกล้าม โอ้โห นายคือโจรสลัดสินะ อ้าว เอ้ย นี่มันไอสายดำเจอทุกที่เลย นี่มันรวมพล NPC นี่หว่า มาโอ้โหกัปตันบีโอ้โหนายเป็นหัวหน้าเขาเหรอโอเคมา เก่งกล้าอย่างนั้นหรือ เจอกับเก่งกล้าครับเราส่งปิกาจูออกไป เราทำการเอาเกงก้าของเราไปบ้างมาเกงก้าของเราฮะเอาท่าอะไรวะเนี่ย วันนี้กัน โอ้โหทีเดียวจอดครับผม เฮ้ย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  โอ้โหเหลือ7ปิกาจู ขอตายได้ไหมตายไหมโอ้โหเหลือ7ว่ะ ชิบหายแล้วเกือบแล้วต้องเพิ่มเลือด ตัวอะไรวะนะ โอ้โหมีความแบบอารยธรรม ธาตุอะไรวะ เฮ้ย มันถอดออกมาเป็นโล่ อย่างเท่ปิกาจูกูตุยเหรอ โอ้โหเลเวล100ด้วยเว้ย ปล่อยเลยปล่อยน้ำน้ำท่วมปอด ตัวอะไรครับตัวสุดท้ายครับ ทำไมเป็นตัวสุดท้ายอ่ะ มันน่าจะมีอะไร ซ่อนเราอยู่สินะไอ้เจ้าตัวนี้ มันดูก้องแกงไงไปดูนะ ปล่อยน้ำไปก่อนเลย เฮ้ย ความก้องแกงของเขา อันนั้นเมกาเหรอนะโอ้โหมีโล่ด้วย นั่นคือเมกาของมันแล้ว เฮ้อ ตุยเลยกู เราต้องเรียก ลูกพี่ออกมาเอาแหละ เผาไฟดิ มีโล่กันว่ะไอ้หมอนี่ เฮ้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย เฮ้ย ถ้างั้นเราขอเป็น เมกา เปลี่ยนร่างเป็น เมกาคิวอะไรวะไม่ใช่ ปล่อยไฟไป จบสิครับจบ จบสักทีทีนะ แล้วเราได้มาครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยเข็มแล้วเนี่ย ผ่านมาได้ไงอ่ะ ดูความน่วมของเรา โอ้โห เฉียดฉิวนะเฉียดฉิวนะ ถือว่าโอเคเลย เอาแหละดูเหมือนว่าเราจบยิม8ไปเรียบร้อยนะครับนี่มาดูกัน สำหรับเข็มของผมนะฮะ นี่เป็นไงครบแล้วฮะแต่ว่ามาดูเหมือนเนื้อเรื่องเนี่ย จะค้างคาปะ แต่มีสถานที่แห่งหนึ่งนะครับที่เราอาจจะต้องแบบ หาเวลาไปต่อนะครับนี่คืออยู่ข้างหน้าเรานี่เอง เขาน่าจะเรียกกันว่าโปเกมอนลีกปะ ลีก เราลองเข้าไปดูแป๊บหนึ่งชแวบนิดนึงพระเจ้า